สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็พามาดูนะคะที่นี่ที่นาเราเองค่ะวันนี้นะคะเราก็ลงทุนก้อนใหญ่เลยนะคะสำหรับการตอกบ่อค่ะที่เห็นกันอยู่เนี่ยก็คือ ตอกบ่อกันนะคะ ที่นาเราก็คือตอนนี้น้ำอ่ะมีไม่กี่หยดค่ะแล้วก็ ในสระน้ำก็แห้งนะคะคือไม่มีสระให้ปลาอยู่เอ้ยไม่มีน้ำให้ปลาอยู่แล้วค่ะก็เราก็เลยต้องเจาะบ่อกันนะคะ และนี่ก็คืออุปกรณ์ทั้งหลายนะคะที่จะทำการเจาะบ่อวันนี้ค่ะวันนี้ก็เจาะกันเรียบร้อยนะคะการเจาะบ่อ
ขอร้องแล้วเร็วๆ
ตอนเจาะนะไม่เท่าไหร่นะคะแต่ตอนที่ยากกว่านั้นก็คือ
อันนี้ก็
นี่แหละค่ะ การเป่านะคะเราแรกๆเราคิดว่าเอ๊ะทำไมน้ำมันดำอย่างนั้นนะ ก็คือ เราก็เพิ่งดูครั้งแรกเนี่ยการเจาะบ่อนะคะก็คือ เจาะลงไปจนถึงตาน้ำเสร็จแล้วเราต้องนี่ค่ะใช้เครื่องนะคะ เป่าค่ะเป่าทรายค่ะ เป่าทรายให้ ขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วที่นานมากก็คือตอนนี้นะคะเป่าทรายค่ะ นานมากเลยนะคะก็คือตอนเจาะเนี่ยใช้เวลาประมาณ2ชั่วโมงก็เสร็จแล้วนะคะแต่ตอนเป่าทรายเนี่ยประมาณ4ชั่วโมงนะคะก็คือ ตอนเช้าเนี่ยเราคิดว่าจะเสร็จแล้วเพราะมันตั้งแต่ มาเริ่มเจาะตั้งแต่ตอน7โมงเช้านะคะเสร็จก็ประมาณ9โมง10โมงก็เสร็จแล้วเจาะเสร็จแล้ว แต่พอขั้นตอนการเป่าทรายเนี่ยค่ะ คือใช้เวลานานมากแต่เขาก็บอกว่าแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันนะคะเพราะว่าบางที่ก็ทรายน้อยนะบางที่ก็ทรายเยอะอันนี้เป็นรถเจาะค่ะแต่ ที่นาเราเนี่ยทรายเยอะมากๆเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เวลาน้ำพุ่งออกมาแต่ละทีนะคะก็คือตรงนี้จะเป็นน้ำทรายอยู่นะคะก็คือยังเป็นน้ำสีดำๆแบบนี้ ถ้าใช้ได้ก็คือน้ำจะต้องเป็นน้ำใสๆนะคะ อันนี้ก็ ความ
แรงอัดใต้น้ำมันก็จะมาแล้วก็
นี่ค่ะ ผู้ชำนาญการทั้งหลายนะคะก็อันนี้เราก็มาอยู่ไกลๆนะคะที่นาเราเจาะเนี่ยก็คือเจาะแบบ ใส่ submerse นะคะ เจาะบ่อหน้า6ใส่ submerse หน้า4ค่ะ ก็ใช้ไฟฟ้านะคะใช้ไฟไม่ได้เป็นใช้เครื่องนะคะเพราะว่า
ลืมเอา
ติดเครื่องยนต์เนี่ยมันติดยากค่ะอันนี้เราเสียบปลั๊กอย่างเดียวก็ใช้ได้เลยนะคะ ง่ายสะดวก เสียงจะดังทั้งวันนะคะเนี่ยค่ะ ผู้ชำนาญการนะคะที่เขาเจาะเนี่ย รุ่นนี้นี่เจาะกันตลอดเลยเจาะกันทั้งวี่ทั้งวันนะคะเพราะว่า งานเยอะจริงๆเพราะว่า คลองไม่ ชลประทานเขาไม่ปล่อยน้ำมาให้ทำนานะ ก็คือมันไม่มีน้ำในสระในบ่อในทุ่งนาแต่ละคนก็ต้องพึ่งพาตัวเองกันแบบนี้ละค่ะ น้ำก็เริ่มหายดำมานิดนึงนะคะ ก็เขาก็จะดูว่า ดูทรายกันนะคะว่า หยิบทรายดูเท่าที่เห็นนะคะคือเขาจะดูทรายว่าตรงนี้ทรายระดับนี้คือ ถึงตาน้ำหรือยังทรายแบบนี้คือดีหรือยังอะไรประมาณนี้นะคะเราก็ดูไม่เป็นหรอกก็
เอาเข้าไปกินก้อนตัวเองอ่ะ มีหมูกับไก่
เขาทำกันเยอะแล้วเนาะเขาก็ทำนากัน
มีหมูกับไก่
แต่เรายังไม่เป็นนะคะถ้าเจาะไปเจอน้ำมันไม่ดี
ช้อนอยู่ในถุงเขียว
ปตท.
ช้อนเขาให้มาเนี่ย
ลองแน่นอนแต่ที่นี่ไม่มีนะคะเพราะว่าไม่มีท่อน้ำมันใดๆนะคะมาผ่านแถวนี้เลยค่ะเพราะมัน อยู่ที่ จังหวัด ชัยนาทนะคะที่บ้านดาวไม่มีค่ะไม่มีท่อน้ำมันนะคะ
มานี่มันน้ำหมดเลย
แล้วก็ วันนี้ก็เป็นวันดีนะคะที่เราเจาะบ่อเราดูฤกษ์มาเรียบร้อยแล้วนะ คือเป็นวันมังกรนะคะ
ข้าว
เจาะบ่อนี่ก็คือเลือกวันมังกรค่ะมังกรพ่นน้ำนะคะจะได้น้ำเยอะๆค่ะ
ข้าวยะ อ๋อ
อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลของดาวเองนะคะ
ไก่กับหมู
นี่ก็เป็นตัวเป่านะคะ ก็มาดู นานมากๆนะคะขอบอกว่าเปลี่ยนสับเปลี่ยนกันหลายคนแล้วค่ะไอตัวคนเป่ากับคน เอาน้ำเติมด้วยนะคะ เพราะว่าต้องเป่าทรายค่ะตรงนี้ไม่ต้องใช้หัวโยกนะสะดวกไปอีกนะคะ ก็เป่าทรายให้ออกนะ ให้หมดให้เป็นเหมือนเป็นวงกว้างค่ะจะได้ ข้างล่างนะคะจะได้ไอ้นี่ค่ะน้ำไหลสะดวกนะคะ สับเปลี่ยนกันหลายคนค่ะนั่ง พัก เพราะว่าตั้งแต่ประมาณนะ4 โมงประมาณ 4-5 โมงอะ เป่าทรายกว่าจะเสร็จนะคะ จนถึงใช้งานได้เนี่ย ก็ ใช้เวลาเนี่ย
น้ำมันก็ไหล
หลายชั่วโมงค่ะก็คือ น้ำก็จะพุ่งแบบนี้นะคะ
อ๋อ มันก็มาเป็นช่วงๆแล้วนะ
ต้องคอยหลบดีๆเพราะในน้ำนั้นมันมีทรายด้วยค่ะ น่าจะใช้เวลาประมาณ 4-5 ชั่วโมงเลยค่ะกว่าจะเป่าทรายหมดนะคะ อันนี้ก็เป็นการลงทุนระยะยาวของดาวเองนะคะเพราะว่าเราเจาะบ่อหน้ากว้างแบบนี้นะคะเราก็สามารถที่จะเอาไป
ทำอย่างเงี้ย
ถ้าเราทำนาเนี่ยก็สะดวกเลยค่ะเพราะว่าที่นี่ก็นาดาวเองนะคะแล้วก็เลี้ยงปลาในสระด้วย ก็จะได้สะดวก ทั้ง สองฝ่ายเลยค่ะก็คือเอาน้ำใส่สระแล้วก็ทำนาได้ด้วยค่ะ
ลม
อันนี้น้ำก็เริ่มใสแล้วนะคะ น้ำเริ่มใสแล้ว เราก็จะดูทรายกันนะคะว่ามีทรายออกมายังเยอะอยู่หรือเปล่าหรือว่าเป็นลักษณะไหนนะคะ สายที่ใส่ลงไปก็คือเป็นสายลมนะคะ เป่าลมข้างล่างค่ะ เป่าปุอันนี้นะคะ อันนี้ก็เจาะวางใส่สเมิร์ตกันเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้ก็เป็นน้ำที่ไหลออกมานะคะ อันนี้ก็เป็นน้ำที่นาเราเองนะคะ ก็คือเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็สามารถที่จะเอาลงนาเอาลงสระอะไรได้หมดเลยค่ะ นี่ก็แรงดีนะคะ อันนี้ใช้ไฟฟ้าค่ะ ไฟบ้านนะคะ ก็สามารถที่จะเจาะแบบนี้ได้ อันนี้ก็ใช้แบบอย่างแรงค่ะ นี่ก็เป็นการลงทุนของเรานะคะ งบในการเจาะครั้งนี้ 50,000 บาทค่ะ สวัสดีค่ะ